สี่ค่ะน้องลูกพีชโอ้โห ดิฉันชอบเสียงกองเชียร์มาก สุดยอดสุดยอด กองเชียร์เขาแน่นมากนะคะและ
ได้ค่ะเก้าหกสองสิบเก้าหนึ่งสิบสี่สิบแปดครับ เจกีวีกระโปรง พี่ทศกระโปรงไทย
เดี๋ยวพิธีกรอ่ะจะขานชื่อเรื่องประวัติให้นะครับเนาะเดินขึ้นทีละหมายเลขนะครับ เดินไปตรงกลางหมุนแนะนำเออไม่ต้องแนะนำตัวนะครับกราบแล้วก็เดินกลับนะครับเดินลงเดินลง เดินลงบันได
ใหญ่ต้องไปครับผมขอหน่อยสักสองคันก็ได้ครับ ให้ ไหนก็ได้ขึ้นมาเอาลมหน่อย
หมายเลข สิบแปด นางสาวมินตรามีเดชน้องแอม ส่งเข้าประกวดโดยที่ทำการปกครองอำเภอนิคมพัฒนา หมายเลขถัดไปหมายเลข สิบเอ็ด นางสาวปริมฤดี ขึ้นมามอบรางวัลด้านบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญคุณจีรนันท์บัวสำลีค่ะท่านพาณิชย์จังหวัดระยองนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ ซึ่งสำหรับรางวัลชมเชยนะคะอย่างที่บอกว่าจะมีสองรางวัล และสำหรับรางวัลชมเชยรางวัลที่หนึ่งค่ะ หมายเลข เก้าค่ะนางสาวมะปรางแย้มบุตรหรือน้องมะปรางค่ะ แสดงความยินดีกับหมายเลขเก้าด้วยค่ะ หมายเลขเก้าด้วยนะคะนางสาวมะปรางแย้มบุญชมเชยรางวัลที่สายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะขอบคุณนะคะคุณจิรนันท์บัวสำลีท่านพาณิชย์จังหวัดระยองเป็นอย่างสูงขอบพระคุณค่ะอีกหนึ่งรางวัลนะคะกับรางวัลชมเชยค่ะผู้ที่จะมามอบรางวัลนะคะขอเรียนเชิญค่ะท่านปฏิรูปที่ดินจังหวัดระยองนะคะคุณวิไลกัญญาสาริพันธ์ค่ะเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ และเชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะสำหรับรางวัลชมเชยรางวัลที่สองได้แก่หมายเลข หมายเลข สองค่ะนางสาวโสรยาผ่องมณีหรือน้องต้นอ้อค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ เรียบร้อยแสดงความยินดีด้วยค่ะและต้องขอขอบคุณคุณวิไลกัญญาสาริพันธ์ค่ะเราจะมาประกาศกันค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ และขอเรียนเชิญผู้ที่จะมามอบรางวัลด้านบนเวทีค่ะท่านแรกค่ะขอเรียนเชิญคุณคีรีวัฒน์อ้นพร้อมท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองค่ะ โดยที่ท่านจะเป็นผู้มอบมงกุฎให้กับสาวงามนะคะ และอีกหนึ่งท่านค่ะขอเรียนเชิญคุณจรีวรรณแก่นจันทร์ค่ะธิดาชาวสวน จังหวัดระยองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยที่คุณจรีวรรณนะคะจะมอบสายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะ หมายเลข หมายเลข สิบสี่ค่ะนางสาวอชิรยาหนองใหญ่ค่ะ หรือน้องลูกพีชค่ะ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะจะได้รับเงินสดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทมงกุฎสายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะ เรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะคะขออนุญาตมอบถ้วยค่ะ ให้ทางธิดาชาวสวนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะได้มอบถ้วยรางวัลค่ะพร้อมกับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท อ่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เราจะมาประกาศสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะย้ำเลยค่ะรางวัลชนะเลิศ กับตำแหน่งธิดาชาวสวนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และที่สำคัญค่ะยังพ่วงอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะกับทูตการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองค่ะ และโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญผู้ที่จะมามอบรางวัลด้านบนเวทีค่ะค่ะและอีกหนึ่งท่านค่ะขอเรียนเชิญคุณชนาการชัยศรีค่ะ Miss Thailand World ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะกับตำแหน่งธิดาชาวสวนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทูตการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองได้แก่หมายเลข ลุ้นค่ะลุ้นค่ะหมายเลขอะไรคะ หมายเลข สิบเอ็ดค่ะนางสาวปริมฤดียืนยั่งหรือน้องปริมค่ะ แสดงความยินดีกับหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สุดยอดโอ้โห แสดงความยินดีด้วยนะคะกับธิดาชาวสวนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมฤดียืนยั่งค่ะหรือน้องปริมนั่นเองค่ะ สวยสมมงไหมคะกองเชียร์จ๋า เออโอ้โห สวยงามมากๆนะคะ ห้าพัน บาทมงกุฎสายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะ เรียนเชิญพี่ๆช่างภาพถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ นะคะสวยมีมงแล้วนะคะ หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ น้องปริมปิมฤดียืนยั่งค่ะธิดาชาวสวนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ